สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ยังนี่พ่อใหญ่
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเบิกกา
เฮ็ดเพียงบัดคือเป็นบ้าคักใช่ไหม
เอาพี่น้อง ล้างรถก่อนครับฝนตกเขาไป ประหยัดน้ำพี่น้องประหยัดน้ำ
เอาเต็มที่เอาเต็มที่เอาที่สบายใจ เจ้านี่หมดแนวเนาะ
โมเมนประหยัดน้ำเพราะว่าฝนตกใส่พอดีเลย
คือมาใส่แฟบใส่เฟิบแน่
เดี๋ยวถูกัน
น้ำยาล้างจานเห็นแล้วนะรถเจ้านั้นมันจังใส
เออ
<laughs> พี่น้องเบิ่ง เอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นดอกรูปทางขางมันกับพ่อแล้ว
เออ
รูปขี้ฝุ่นออกรูปไร
เออ ลูกกี่ฝุ่นซื้อดอกพี่น้อง
หลังบ้านพี่น้อง เอาลงไป เอ้ยพี่น้องฝนตกเด้อมื้อนี้ ฝนตกคักตกแน่
เอามันก็ออกได้ย้อนได้แม่ เนาะ มันก็ออกได้ย้อนอยู่
เอาออกกระรูปเลย
เพราะว่ามันไปใส่เฟกพยานฝนเข้าตกอย่างเนี้ย
มานาสันไลนะ นะกระปุกขาวๆนะ สาดคอยลืมเก็บคอยปูล้างบ้านนะอย่าลืมเก็บเอาขึ้นกระบะให้แน่เด้อ
เดี๋ยวจะเอาตากก็ได้ดอก ลูกคอยไปใส่อ่ะ
ลูกแกก็นอนทั้งข้างนี่ล่ะชุ่มชื่นแล้วบัดนี้
มาเห็น
ขึ้นหลังรถเลยกระบะมันนะสาดคอยนะเก็บให้แน่คอยปูมื้อเช้านี่คอยนั่งเล่นมื้อเช้านี่คอยลืมเก็บ
แม่มาห้องที่น้ำเลย
ห้องนี้ก็เห็นคือกันแหละลูกคอยนอนอยู่ห้องนั้นบ่มีบ่นอน เมืองบรรยากาศฝนตกพ่อแม่พี่น้องเลย มองแน่นี่ ให้เบิ่ง โอ้ รูปเลยรูปเลย
นะ
รูปมาเลย คอยจะเป็นตากล้องให้
ยังดีกว่าบ่ล่างเนาะ
ใช่ มันก็ตกแห้งอยู่
ตัวแห้ง
เจ้านี่อาบน้ำเลยป่ะนี่
อาบน้ำเลยอาบแล้วมื้อเช้านี่
แต่เช้ามานี่อาบ ฮะ
มื้อเช้าอาบรอบนึงแล้ว
ตี เอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอา ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังแน่เลยมีความสุขบ่แม่นติ
มีความสุขเหลือเกินเมื่อมีคนด่า เอาบ่แม่น บ่แม่น
<laughs>
บ่แม่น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 
เมื่อมีคนด่าเอาเต็มที่แหละสงครามกับทักษิหอนเฮือนไปก่อนล่ะ
แม่น เฮ็ดอะไรก็ได้ให้พี่น้องมีรอยยิ้มเนาะ
แม่น มีความสุขเก็บก่อนตีละกระจกมันนะ หลายบ่
มีครับ เพราะ เราก็มีคนรักอีกมากมาย ที่เรามีกำลังใจใช่ไหมแม่
อย่างน้อยก็แม่นี่ไงรัก
ใช่
ใครไม่รักก็แม่นี่แหละรัก เราก็มีกันอยู่แค่นี้ถ้าไม่รักกันแล้วจะไปรักใคร ระดับแรกครอบครัวก็ต้องมาก่อนใคร คนจะได้ไม่ต้องดูถูกเราได้ ไอคนที่ดูถูกเรามันไม่ได้ มันไม่มีความรัก มันขาดความรัก มันมีปม
เราไม่รับเอาก็ถือว่าเขาด่าตัวเอง
ด่ามันเองแหละ เดี๋ยวสงครามก็ยิงปากมัน มันปากดี เราก็ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยชีวิตของเราเห็นไหมเราล้างรถแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน
มันก็ต้องมีอะไรแล้วล่ะไม่เป็นไร
อ้าวมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วจุค่ะ
พ่อคุณว่าไง
พ่อก็ต่อสายยางมาฉีดเอา
ใช่ ต่อสายยางมาฉีดเอา
หลังคามันต้องขึ้นไปลูก โอ้โห วันนี้เป็นพนักงานล้างรถ
คง
ถ้าฝนไม่ตกนี่คงไม่ได้ล้าง <laughs> ถ้าฝนไม่ตกนี่คงไม่ได้ล้างมั้งเนาะรถนี่
สะ อาดสักที
ล้างเมื่อแต่จำได้ว่าล้างตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อ นี่แหละจากลูกมาล้างในอีพอบอกว่าได้ได้ลูกเอ้ย ไม่ได้ แค่นี้ก็สะอาดแล้วรถเรา
มีความสุขที่สุดเลย
ใช่
ฉันเย็น
ใช่ ฉันเย็นฉันไม่ร้อน ว่าจะไปกินไอติมอยู่นี่เลยไม่ได้ไปเลยทีนี้ เอารูปก่อน
มียางมะม่วงเนาะเราไปจอดใกล้ต้นมะม่วง
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อน
เมื่อไหร่จะขายสักทีรถคันนี้นะถามหน่อยเหอะ
หาคนมาซื้อเลย
หมดงวดหรือยัง
ยัง
โอ้ยปล่อยป้าเอาเด้อ อ่ะตกอีกแล้วตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว
นี่แล้ว
โอ้ยลูกกระพิงอยู่นะ
มานะมานะมานะ มานะมานะมานะไปหยอกลูกไปเด้อพี่น้อง ลูกไปอยู่ตั้งขาง
มันยิ้มแฉ่งอยู่นี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บึดจำบึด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  เพิ่นมานั่งเป็นนั่นกำลังใจให้พ่อเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นมานอนเบิ่งพ่อเพิ่นเป็นกำลังใจให้หั่นนะ เอ้ยมานาเอ้ยทำไมมันมืดจังแม่ไม่ได้เปิดไฟ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เร็วเร็ว เร็ว ไว้
แม่ดูล้อด้วย
ดูทำไมอ่ะ
ล้างล้อด้วยนะ
เออเห็นอยู่
ใส่เอ็นพ่วงเลยนะ
เอา เออ เอาให้เต็มที่
ล้างล้อด้วย
อันรูปทั้งขางของลูกเอาอันนะฮะ ลูกเพิ่นก็ได้ นั่งลงกันนะคะเดี๋ยวตกนะ นั่งเฉยๆนะคะเดี๋ยวตกนะคะลูกรักของแม่
พอล้างล้อ
ออกระวังอีสาลีมาอ่านกินหำหน่อยเด้อ <laughs> อีสาลีมันอยากกินหำเด้อมันชอบหำ ยิ่งกับหำดำเหนียวแห้งหมัก <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> ระวังเด้อมันเป็นตัวแม่ชอบกินหำ หำดำ หำดำ หำดำคือหำไข่ หำดำดำนั่นคือหำของบ่าวเพชร <laughs> หำหน่อยหำใหญ่ บ่มีจักเถือ มีแต่หำดำ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยขอยก็ร้องเพลงให้พี่น้องม่วนซื่อๆดอก หำดำดำนี้ คือไผนอมัก <laughs> เอ้ยมานั่งเป็นกำลังใจให้เท่าพ่อสิลูก เอ้ยมาเป็นกำลังใจให้อีพ่อเพชรบ่ สวัสดีค่ะหรือยังล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาหนูมาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อขยันค่ะปกติคุณพ่อขี้เกียจ เอา ดีใจ ใส่น้ำสีดบ่บาดนี้
อ๋อใส่น้ำสีที่เก่าพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่ทั่วถึงเด้
โอเค นั่นล่ะสอดประตูนะ สาดแม่นะจะเริ่มกู้ให้เด้อเอาไปปูนางเล่นมือเศร้านี่
นี่น้ำร้อน
น้ำหลุดน้ำหลุด เอาสีด โอ้ มอเตอร์ไซค์ก็ลืม มอเตอร์ไซค์ก็เข็นออกไปแน่ สีดล้อให้แน่ ขี้ฝุ่นกินมันอยู่ สองคันเลย มอเตอร์ไซค์นั่น มันขี้
ตาคือกันเรื่องเนี่ย
ไอ้ยะ โอ้ แต่แม่นนั่นแล้วเนาะ
โอ้ย ผลสุดท้ายก็ได้อันล้างเองดีเก่าพี่น้อง เพราะว่าขนควายแล้ว
เออ ล้างในเถาะ บ่มีมันก็ไปใส่บ่ได้เด้อ
ครับ โอ้ ข้อยก็หักไปเด้อ เป็นล้างที่ไหน
ยามใดสิได้ป้ายแดงนำเขาจักเทื่อ
ถูกไหม
อู้ย บ่ถืกหวยคือสิบ่ได้ขี่ดอกเนาะ บ่เป็นหยังดอก
นั่งมาแล้วรู้แล้ว
ข้อยให้สัญญาเจ้า 5 ปี เจ้าได้ขี่ป้ายแดงแน่นอน ข้อยสิเก็บเงินให้เจ้าเดือนละ 1,000 บาท 5 ปีพี่น้อง เดือนละ 1,000 5 ปี ปีหนึ่งก็ 12,000 5 ปีก็สิอยู่ประมาณ 60,000 บาท โอ้ ดาวน์รถสิได้บ่เนาะ เนาะ หมื่นเนาะ ข้อยสิเก็บเงินให้เดือนละ 1,000 บาท ฮอด 5 ปีไปดาวน์รถคันใหม่เลย ของพ่อ 1,000 น้องมะนาว น้องมะนาว 1,000 คนละ 1,000 ออมเงินคนละ 1,000 กับพ่อกับลูก มะนาวมันก็โอนเข้าบัญชีให้เดือนละ 1,000 บาทพี่น้อง ต่อละเดือน แม่โอนให้ เข้าบัญชีไว้ให้มะนาว เพื่อเขาใหญ่ 1,000 หรือปีหนึ่งก็ 12,000 พุ้นเด้ แล้วก็เป็นเงินของอัน เงินอันเด็กน้อยนำ เงินเดือนเด็กน้อยน้องมะนาวอีก เดือนละ 600 เนาะ 6 ปีก็สิอยู่ราวๆ 40,000 เนาะ เออ นั่นแหละ ก็สิได้เงินแม่แน่ กับเงินเด็กน้อยเพิ่นแน่ เงินน้องมะนาวก็ได้ ใหญ่พอดี พอดีไว้เป็นค่าเทอมไปเรียนหนังสือ เอาละบัดนี้ มอเตอร์ไซค์เด้ มอเตอร์ไซค์คันขาวน่ะ ล้อมันแดงแดง
เออ เดี๋ยวพ่อสิล้างดอก
สีดให้แน่ สีดให้แน่
เดี๋ยวพ่อล้างเดี๋ยวก่อน
คันแดงก็คือเดียว ล้อมันแดง
ลาพี่น้องยัง
เอาลาพี่น้องให้แน่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมกำลังใจบ่าวเพชร สาวมลนะครับ
จ้า